มาถึงช่วง Interview with Expert กันแล้วนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะ รายการ 37 องศานะคะ ขอต้อนรับแพทย์หญิงจิตรพินดุลยเกษมนะคะ ท่านเป็นสูตินารีแพทย์เวชศาสตร์ทารกในครรภ์นะคะ จะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆก็คงเป็นที่ทราบกันอยู่นะครับว่าเราเนี่ยรับเอาอารยธรรมตะวันตกมา วาเลนไทน์จะเป็นอะไรซึ่งจะมีความรู้สึกมากกว่าปกติเป็นพิเศษ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยในส่วนที่คนที่มีลูกสาวนะฮะสมมติว่าถ้าการมีเพศสัมพันธ์ตรงนี้เนี่ยจะป้องกันตัวเองไม่ให้มีปัญหาตั้งเรื่องท้องเรื่องติดเชื้อนี่ทำไงได้บ้าง
ค่ะ
จริงๆหลักๆแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันก็เป็นกลไกตามธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีในช่วงเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ
ครับ
ในช่วงที่ทางวุฒิภาวะแล้วก็ความพร้อมในด้านต่างๆเนี่ยสมบูรณ์แล้วนะคะก็สามารถมีได้นะ
ครับ
ค่ะ
คะแต่ว่าที่อยากจะให้ต้องระวังเป็นพิเศษก็คงจะเป็นในกลุ่มน้องๆที่อาจจะยังอยู่ในวัยที่ยังไม่เหมาะสม
ค่ะ
เนื่องจากการมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ยังไม่พร้อมเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องอื่นตามมาซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดถึง
ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราคงจะได้คุยกันในเรื่องของโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงปรารถนา
ค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าเป็นวัยที่ยังไม่สมควรไม่มีการเตรียมความพร้อมเนี่ยต้องระวังทั้งเรื่องของโรคติดต่อแล้วก็ระวังเรื่องของการตั้ง
ค่ะ
ตั้งครรภ์อ่าฮะ
ครรภ์ก่อนวัยอันควรด้วยคือ2เรื่องเลยถูกไหมคะ
ค่ะ
อยากจะให้พูดถึงคนกลุ่มนี้นิดนึงค่ะอาจารย์
ค่ะคำว่าความพร้อมในการที่จะเริ่มมีเพศสัมพันธ์นะคะจริงๆโดยธรรมชาติเนี่ยก็จัดมาให้เราอยู่แล้วล่ะถึงวัยหนึ่งมีระดับฮอร์โมนขึ้นพอเราก็จะเริ่มมีความต้องการตามธรรมชาติแล้ว
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของการจะต้องสืบเผ่าพันธุ์ของมนุษย์อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นกลไกปกติ
ครับ
อืม
นะคะคำว่าพร้อมไม่พร้อมในปัจจุบันเนี่ยคงจะต้อง พิจารณาในหลายๆด้านอย่างเช่นความพร้อมในแง่ที่จะรับผลกระทบที่จะตามมาจากการมีเพศสัมพันธ์นั้นเช่นการตั้งครรภ์
ค่ะ
ครับ
ถ้าน้องๆยังอยู่ในวัยเรียนนะคะสมมติว่ามีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นก็คงต้องพิจารณาว่าตัวเองเนี่ยมีความสามารถที่จะรับผลอันนั้นได้ไหมมีความสามารถที่จะเลี้ยงดูบุตรต่อไปเองได้หรือเปล่าการเรียนของเราหรือว่าสังคมของเราในขณะที่ตั้งครรภ์ในช่วงวัยที่ยังเป็นวัยเด็กวัยรุ่นเนี่ยเราพร้อมที่จะรับความเปลี่ยนแปลงนั้นด้วยหรือเปล่านะคะนอกเหนือจาก
ค่ะ ค่ะ อา อันนั้นคือในส่วนของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
ใช่
ซึ่งต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นนั้นนะคะแต่ว่าตอนนี้อยากจะทราบเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ค่ะจริงๆว่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าในกลุ่มวัยไหนก็ตามเนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อได้หมดถูกไหมคะอาจารย์
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วมันมีโรคอะไรที่มาทางเพศสัมพันธ์ได้บ้างอะคะ
จริงๆมีหลายโรคเหมือนกันแต่ว่าถ้าจะพูดก็ต้องเป็นโรคที่ทุกคนอาจจะรู้จักโรค
ค่ะ
ครับ
ฮิตๆแล้วก็โรคที่มีอันตรายค่อนข้างชัดเจนนะคะเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนได้มีความรู้เพราะว่าเมื่อมีความกลัวเนี่ยก็จะมีความระมัดระวังมากขึ้นใน
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม
อืม
อันที่เรารู้จักดีๆก็คงจะเป็นในเรื่องของโรคเอดส์นะคะ
ค่ะ
ครับ
จากไวรัส HIV นะคะอันดับรองๆลงมาก็จะมีอีกอันที่อยากเน้นเนื่องจากในปัจจุบันเนี่ยมีการรณรงค์เรื่องนี้มากขึ้นก็คือเรื่องของเชื้อ
ค่ะ
HPV ซึ่งตัวมันเองเนี่ยก่อโรคด้วย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือนำไปสู่การเกิดมะเร็งปากมดลูกในบางสายพันธุ์ด้วย
ครับ
อืม
นะคะ
สองโรคนี้แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะอาจารย์
มีอีกเยอะเลยค่ะมาด้วยกันเนาะอย่างช่วงที่
อืม <chuckles>
ละครของเราดังๆเนาะก็จะมีพวกซิฟิลิสกามโรคอะไรพวกนี้นะคะ
อา ค่ะ อะฮะ
แล้วก็โรคเชื้อคลาไมเดีย
อ๋ออือฮึ
ค่ะ
นะคะ บางคนไม่ค่อยรู้จัก
ที่กินเหล้าเก่งอะไรนั่นใช่
อื
ใช่
ไหม
ม
ช่วงนั้นทำให้คนรู้จักโรคซิฟิลิสโรคอะไรพวกนี้มากขึ้น
<chuckles> ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วตอนหลังมันเงียบๆไปเพราะว่าโรค HIV เนี่ยแซงขึ้นมา
ใช่
ทีนี้ผมมีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งนะครับอาจารย์เพราะว่าบางทีเนี่ยเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะต่างคนต่างเด็กด้วยกัน
ค่ะ
ไม่เคยไปเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลยอย่างเงี้ยแล้วโรคพวกนี้มันจะมาจากไหน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ จริงๆโรคพวกนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์
อืม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีในคนที่มีเพศสัมพันธ์มาก่อน
ค่ะ
บางทีเราคิดว่าเราเนี่ยมาซิงๆเนาะ
อืม ค่ะ
คู่ของเราเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าเขาไม่เคยมีมา
ค่ะ
อือ
ก่อน
อืมทีนี้การ
ฮึ
ค่ะ
ป้องกันล่ะคะ
ค่ะ หลักๆก็คือถ้าเรารู้ช่องทางการถ่ายทอดได้
ครับ
เราก็จะพอรู้ว่าวิธีป้องกันคืออะไรนะคะอย่างที่บอกว่าตัวของเอาตัวเด่นๆที่บอก
อืม ค่ะ
HIV กับไวรัสตับ
ครับ
B เนี่ยติดด้วยการมีเพศสัมพันธ์
อืม
การได้รับเลือดหรือสารคัดหลั่งจากผู้ที่มีเชื้อ แล้วก็ติดจากมารดาไปยังบุตรฉะนั้นการป้องกันก็คือวิธีการทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้อยู่ในความเสี่ยงของสิ่งเหล่า
ค่ะ ค่ะ อืม
อือฮึ
นี้
ค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยนะคะ มีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ได้รู้จัก
ค่ะ
ไม่ได้เป็นคบหามาเป็นคู่เดียวกันมาตลอดนะคะ
ค่ะ
ครับ
หรือว่าพวก one night stand เนาะรู้จักกันแป๊บๆวาเลนไทน์บรรยากาศดีพาไปนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
หรือการใช้สารเสพติดบางอย่างที่จะต้องใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นนะคะอัน
อืม
อืม
นี้ก็ทำให้มีความเสี่ยง
ค่ะ
ส่วนในแง่การป้องกันจากมารดาไปยังบุตรเนี่ย อันนี้ก็คงจะต้องเน้นในเรื่องของการตรวจ
ค่ะ อืม
สุขภาพก่อนตั้งครรภ์หรือก่อนแต่งงาน คู่ของเราปลอดภัยหรือเปล่า เพราะถ้า
ครับ
อืม
คู่ของเรามีเชื้อเราก็จะติดแล้วลูกเราก็จะติดด้วย
ค่ะ เออ
อืม
ขณะตั้งครรภ์ก็ต้องมีการตรวจเช่นกัน
ค่ะ
เนื่องจากถ้าคุณแม่บังเอิญได้รับเชื้อ
ค่ะ
แต่ไม่เคยตรวจมาก่อนก็จะได้ป้องกันการถ่ายทอดไปยังบุตรหรือลดความเสี่ยงลงด้วยการให้ยา
อืม
สามารถให้ยาแม่ตั้งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ท้องอยู่ได้ใช่
อืม
ใช่ค่ะก็จะลดลงแต่ว่าอาจจะไม่ได้
ไหมครับ ฮะ ครับ
0% ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ในกลุ่มของคนที่เพิ่งรู้จักกันบรรยากาศพาไปเนี่ยนะครับ
อืม
ค่ะ
โอกาสสมมุติว่าบางคนที่มีเชื้ออยู่ซึ่งเราก็ทราบว่าบางทีมีเชื้อแต่ยังไม่มีอาการ
อืม
ค่ะ
นะฮะสมมุติเกิดมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ไม่ได้ป้องกันอย่างที่อาจารย์แนะนำตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
โอกาสที่จะติดมาเนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหน
โอ้จริงๆ ถ้าเกิดว่ามีเพศสัมพันธ์กับคนที่มีเชื้อในร่างกายแล้วเนี่ยนะคะ โอกาสติดเนี่ยสูงมาก เพียงแต่ว่าความเสี่ยงสูงมากหรือน้อยยังขึ้นกับปัจจัยอื่นด้วยอย่างเช่น
ครับ
ค่ะ
มีแผลหรือเปล่าเช่นบริเวณเยื่อบุของเรามีบาดแผล
อืม
ก็จะได้รับเชื้อจากอีกฝั่งหนึ่งมาก
ค่ะ
มากขึ้น
ขึ้นนะคะ ความถี่ของการได้รับเชื้อนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายเดิมของผู้ได้รับเชื้อด้วยเช่น
ครับ
อืม
ร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้วภูมิคุ้มกันไม่ดีก็จะมีโอกาสติดเชื้อได้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนครั้งหรือเปล่าคะอาจารย์คือจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะไม่เคยรู้จักกันแต่
อืม
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามีเชื้ออยู่ในตัวเองเนี่ยคือการมีเพศสัมพันธ์แค่เพียงครั้งเดียวเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไปติดอีกคนหนึ่งได้เลยใช่ไหมอาจารย์อืม
ค่ะ ก็ติดได้ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วการใช้ถุงยางอนามัยนี่มันป้องกันได้100%หรือเปล่าคะ
อืม
สำหรับบางโรค
อืม
ครับ
นะคะต้องบอกไว้ก่อน คำว่า
ค่ะ
100% คงไม่มี นะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถรับประกันได้ว่าถุงยางที่เราใช้เนี่ยมันประสิทธิภาพ 100% หรือเปล่าด้วยซ้ำ
อืมอืม
รั่วไหมหมดอายุไหมบางคนไม่เช็คด้วยซ้ำก็ขอให้ได้ใช้ไว้ก่อนนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ใช้ผิดวิธีอีกก็ไม่สามารถป้องกันได้
อืม
อืม
โรคบางกลุ่มที่อาจจะไม่ได้เกิดจากสารคัดหลั่งเพียงอย่างเดียวแต่เกิดจากการสัมผัสก็ได้
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างเช่นกลุ่มโรคหูดหงอนไก่พวกนี้บางที
อืม
รอยโรคไม่ได้อยู่บริเวณอวัยวะเพศที่มีการสัมผัสกันโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
หรือบริเวณที่มีถุงยางคลุมอยู่แต่บางทีอยู่บริเวณหัวหน่าวบริเวณอัณฑะที่อาจจะไม่ได้มีถุงยางคลุมอยู่แต่มี
ค่ะ
อืม
อืม
เชื้ออยู่ก็สามารถทำให้อีกคนหนึ่งเนี่ยได้รับเชื้อไปด้วยได้ค่ะบางครั้งการพูดว่าป้องกันด้วยการไม่มีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่พูดได้ง่ายแต่ทำได้ค่อนข้างยาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อืม
หลักการถ้าดีที่สุดก็คือการให้ความรู้ให้เขารู้ว่าอันตรายที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรได้บ้างในเรื่องเพศสัมพันธ์
อืม ค่ะ ค่ะ
ให้เขารู้ว่าความน่ากลัวของโรคติดเชื้อเนี่ยถึงขั้นไหน
ครับ
ค่ะ
ถึงเสียชีวิตได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของการตั้งครรภ์อันนี้ก็อาจจะต้องเน้นย้ำการให้ความรู้ในโรงเรียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็มีส่วนมากเพราะว่าบางครั้งเด็กๆที่อาจจะพลาดหรือว่าอะไรไปแล้วเนี่ยไม่กล้าพูดคุยก็อาจจะไม่มีคนให้คำแนะนำบางครั้งเขาไปมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันแต่เราก็อาจจะมีเขาเรียกก๊อก2แผน2ไว้ช่วยกันได้เช่นการให้กลุ่มของยาคุมหลังมีเพศสัมพันธ์หรือยาคุมฉุกเฉิน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ได้แนะนำให้ใช้นะคะแต่ว่าในบางครั้งที่จำเป็นเราก็
ค่ะ
พลาดไปแล้ว
อาจจะต้องพิจารณาให้
คือหลังจากที่เราให้ คือจริงๆแล้วเรื่องของความรู้ที่ให้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
อืม
สำคัญที่สุด
ถูกไหมคะจริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วเนี่ยคงไม่มีใครอยากที่จะให้เด็กๆเนี่ยทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะแต่ว่า
อืม ครับ
ค่ะ
เมื่อมันเกิดโอกาสหรือว่าพลาดมายังไงก็แล้วแต่เนี่ยคือมันก็จะต้องมีวิธี
ค่ะ
ที่
การป้องกันต่อด้วย
แล้วก็ยาที่อาจารย์บอกอันนั้นเป็นเพียงเรื่องของการตั้งครรภ์อย่างเดียวแต่ไม่ใช่ป้องกันโรค
ใช่ค่ะ ใช่แล้วการป้องกันโรคติดต่อ
ใช่ไหมฮะ
จริงๆป้องกันที่สุดก็คือการป้องกันไม่ให้ติดเชื้อ
อ่
ค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่าแม้กระทั่งการใช้อุปกรณ์ป้องกันหรือเกราะเช่นถุงยาง
า
อืม
อนามัยก็ไม่สามารถป้องกันได้
ค่ะ
100%
อืม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีเพศสัมพันธ์โดยเรียกว่าไม่ปลอดภัย
อืม ที่ไม่ได้ใช้เลย
อืม
จะต้องมารับคำปรึกษาคุณหมออาจจะให้ยาเรียกว่ารักษากันไปก่อนดีกว่าปล่อยให้มีอาการของโรคนะคะแล้วก็ควรจะได้รับคำแนะนำในเรื่องของการตรวจเลือดหาเชื้อบางอย่างที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์ด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะจริงๆนอกจากติดต่อกับคุณแม่แล้วเนี่ยยังถ่ายทอดไปถึงลูกในท้องได้อีกใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ในบางกรณีก็สามารถติดต่อได้
อืม
อืม
คุณแม่บางคนที่มีโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์บางอย่างแอบซ่อนอยู่น้องก็จะมีโอกาสได้รับผลเสียทั้งในแง่ของพัฒนาการความพิการบางอย่างในบางโรค
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
นะคะหรือว่าทำให้น้องเป็นโรคนั้นไปด้วยเมื่อคลอด
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
รวมไปถึงถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงวัยอันควรแล้วเนี่ยถ้าเกิดตั้งครรภ์ขึ้นมาค่ะอาจารย์นอกจากเรื่องของผลเสียที่อาจจะตามมาหรือว่าความเสี่ยงเนี่ยเรื่องของการใช้ชีวิตอยู่ในสังคมเนี่ยมันลำบากทีเดียวใช่ไหมคะเท่าที่อาจารย์พบเห็นมานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ เปลี่ ยนไปเลยค่ะก็สังคม ตามวัยเนี่ยเป็นสังคมที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่ามันจะไปพร้อมกับพัฒนาการตามวัยตามธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะคะการที่น้องๆในวัยมัธยมต้องมารับภาระเป็นคุณแม่
อืม
คิดว่าส่วนมากน่าจะยังไม่มีความพร้อมพอทั้งในแง่ของเศรษฐศาสตร์สถานะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของสภาพอารมณ์สภาพครอบครัว
อืม ค่ะ
ยิ่งเป็นสามีภรรยาในวัยเด็กทั้งคู่นะคะใครจะเป็นคนหา ค่าใช้จ่ายในการดูแลบุตรใช่ไหมคะ
อืม
อืมอืม
โอกาสที่จะได้เรียนหนังสือได้ศึกษาสูงๆมีอาชีพตามที่ฝันไว้ก็อาจจะต้องเสียไปด้วยเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราต้องอาจจะต้องหยุดการเรียนเพื่อมาดูแลลูกของเรา
อืม โอ้โฮจริงๆแล้ว
ค่ะ
อืม
มันมีอะไรยิบย่อยที่ตามมาอีกเยอะเลยหลังจากที่
ใช่กำลังจะพูดประเด็นเดียวกันเลยเออ
สตินะคะที่เราอาจจะไม่ยั้งคิดเพียงชั่วขณะ
แป๊บเดียวใช่
ชั่วแวบเดียว
เดียวเท่านั้นเออใช่
แป๊บเดียว
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันจะสามารถแยกแยะออกมาเป็นหลายประเด็น
เออ
ค่ะ
ถ้าคิดไปถึงรุ่นก่อนพ่อแม่
ค่ะ
นะทั้งสองฝ่ายญาติพี่
อืม
ค่ะ
น้อง
ใช
เออ
นะครับ
่
แล้วเรื่องของการที่ใช้ชีวิตอยู่ในสั่งคมถ้าเกิดว่าพอเราเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นน่ะค่ะ
ใช
ค่ะ
เรื่องของการที่เราจะออกไปทำตัวปกติการใช้ชีวิตในสังคมเราก็จะอายถูกไหมคะอาจารย์บางทีก็ต้องเก็บตัวอยู่กลายเป็นว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
อืม มันจะมีวิธีการที่มันจะลดลงหรือทำให้มันเกิดน้อยลงบ้างได้ไหมฮะ
ค่ะจริงๆตอนนี้ก็มีหลายๆฝ่ายที่พยายามจะช่วยรณรงค์เนื่องจากว่าการพยายามให้ความรู้แล้วก็การห้ามเนี่ยเราได้พยายามทำมาค่อนข้างนานแล้วนะคะแต่ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขมันก็ดูจะไปในทางตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเริ่มมาในแง่ของการให้ความรู้เพื่อป้องกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
การตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์แล้วก็การป้องกันโรคติดเชื้อเหมือนกับเราอาจจะห้าม
อือฮึ
step แรกไม่อยู่ก็ขอป้องกัน
ค่ะ
step ที่2เพื่อ
แต่ไม่
อืม
ไม่ให้เขาเสียโอกาสอื่น
ได้หมายถึงสนับสนุน
ไม่ได้สนับสนุนนะคะเพราะว่ายังไงก็ตามก็ยังยืนยันว่ามีเมื่อพร้อมจะดีที่สุดเนื่องจาก
ค่ะ
การป้องกันไม่ได้หมายความว่าจะช่วยไม่ให้เกิด 100%
ค่ะ
ครับ
มันมีโอกาสที่จะพลาดนะคะ
อืม
อืม
ไม่มีอันไหน 100%
นั่นน่ะสิคะจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยยังไงเรื่องของการให้ความรู้ความเอาใจใส่ความใกล้ชิดแล้วก็ความรักเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
นะขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ เรื่องของโรคติดต่อที่มาจากทางเพศสัมพันธ์นะคะอาจารย์จริงๆแล้วน่ากลัวทีเดียวแต่ว่าคงจะมีคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยที่อาจจะสงสัยว่าตัวเองเข้าข่ายหรือเปล่าแต่ก็ไม่กล้าที่จะไปปรึกษาคุณหมอสามารถโทรมาได้นะคะที่
ครับ ครับ
call center ของเราค่ะที่หมายเลข 027340000 นะคะหรือว่าจะอีเมลมาสอบถามก็ได้นะคะที่ 37องศา@vejthani.com เพราะว่าทางเราเองก็อยากจะเป็นสื่อกลางนะคะให้กับคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยค่ะ
ครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่และผู้ปกครองนะครับก็คงจะต้องให้ความเอาใจใส่นะครับให้ความรู้แก่บุตรหลานให้เขามีความรู้สึก
ค่ะ
มั่นใจแล้วก็ไม่กลัวในการที่จะมาปรึกษานะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการป้องกันย่อมดีกว่าการปล่อยให้เกิดเป็นโรคขึ้นมานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในวันนี้นะครับเวลาของเราหมดลงแล้วพบกับเราสองคนได้ใหม่นะครับเวลาเดิม 20:05 น.ที่ช่องนี้นะครับ TNN 24 ทุกวันเสาร์ครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดย โรงพยาบาลเวชธานี 02 734 0000